สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ อี พี นี้หนึ่งร้อยห้าสิบสามแล้วนะคะ ช่วงนี้มินจังก็จะยุ่งเป็นพิเศษก็เลยต้องแบบรีบตื่นมาอ่านแต่ดึกแต่ดื่นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไม่ได้อ่านเนี่ย เดี๋ยวมันขาดตอนเนี่ยทุกคนกำลังมันด้วย ตอนนี้ชื่อตอนว่าตั้งคำถามนะคะ อย่างไรเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ เมื่อซิงเฉินถูกจับ ภารกิจก็สิ้นสุดลง จากนั้นพวกเขาจึงเริ่มสอบสวนอีกฝ่าย ใบหน้าของหัวหน้าตระกูลซิ่งขาวซีดและอยู่ในห้วงลมหายใจสุดท้าย เขามองไปทางเจ้าเฟิงอย่างหวาดกลัว หลังจากหลบหนีออกจากถ้ำได้อย่างโชคดี ซิ่งเฉินก็ได้ใช้ความคุ้นเคยกับพื้นที่ให้เป็นประโยชน์และพบกับที่พักลับในไม่ช้า เขามั่นใจว่ามีเพียงแค่ที่รู้ถึงที่ซ่อนนี้ นอกจากนั้นมันยังมีกับดักและกลไกอีกจำนวนมากที่นี่ ดังนั้นแล้วแม้ว่ามีผู้อื่นติดตามเขาก็จะรู้ตัวอยู่ดี แต่ทว่ากับดักและกลไกเหล่านี้นั้นราวกับธาตุอากาศเมื่ออยู่ต่อหน้าเด็กหนุ่มผมครามตาเดียวผู้นั้น เจ้าเฟิงไม่ได้แตะโดนกับดักใดๆยามที่เขาเข้าไปยังที่ซ่อนลับ ซิ่งเฉินพลันโจมตีทันทีที่เขาเห็นเจ้าเฟิง เขาคิดว่าด้วยพลังฝึกตนนภาที่สามแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณของเขา เขาคงต้องการเพียงหนึ่งกระบวนท่าเพื่อจัดการอีกฝ่าย แม้ว่าเขาจะบาดเจ็บสาหัส แต่ทว่ามันไม่ได้เป็นไปที่เช่นที่เขาวางแผน แทนที่จะจัดการกับอีกฝ่ายได้ในไม่กี่กระบวนท่า เขากลับถูกจับได้โดยเด็กหนุ่มผมครามในไม่กี่กระบวนท่าแทน เมื่อคิดว่าเขาถูกจับเป็นได้โดยเด็กหนุ่มผู้หนึ่งในนภาที่หนึ่งแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณ ซิงเฉินก็ยังคงเต็มไปด้วยความตะลึงและหวาดกลัว ภายใต้การสอบสวนทั้งสี่เขาได้เอ่ยตอบแทนทุกสิ่ง มันเริ่มขึ้นเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ในตอนนั้นเขายังคงเยือกเย็นเช่นเคย และยังคงอยู่ในนภาที่สองแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณ ในวันหนึ่งซิงเฉินได้ไล่ล่าสัตว์อสูรระดับสุดยอดไปและพบกับค่ายกลมายาของลัทธิมารจันทราชาติ เขามีความชำนาญในเรื่องของค่ายกล ดังนั้นหลังจากใช้เวลาไปอย่างยาวนาน เขาจึงได้ผ่านค่ายกลนั้นไปโดยช่องว่างของมัน ข้าตื่นเต้นและยินดีอย่างมากยามที่ข้าเข้าไปในถ้ำ ทว่าข้าได้พบกับผู้คุ้มครองแห่งลัทธิมารจันทราชาติ ในตอนนั้นผู้คุ้มครองอ่อนแอนัก เพราะเขาเพิ่งจะฟื้นตื่นและไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า แต่ทว่ามันเจ้าเล่ห์ยิ่งนัก ได้ใช้สมบัติในการล่อลวงข้า เมื่อเอ่ยถึงยามนี้ซิ่งเฉินก็ถอนหายใจ เต็มไปด้วยความเสียใจ เจ้าเฟิงสามารถคาดเดาได้ว่าเรื่องราวที่เหลือเป็นเช่นไร ซิ่งเฉินได้ถูกพิษศพโดยบังเอิญและถูกข่มขู่โดยผู้คุ้มครองตำหนักรองศพโลหิต หลังจากนั้นหัวหน้าตระกูลซิ่งจึงเชื่อฟังคำสั่งของผู้คุ้มครองเพื่อที่จะเอาชีวิตรอด และเพิ่มพลังฝึกตนของตัวเอง ในเวลาเพียงไม่กี่เดือนหัวหน้าตระกูลซิ่งก็ได้เข้าสู่นภาที่สามแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณ และเขาต้องการที่จะเข้าร่วมลัทธิมารจันทราชาติ โรคติดต่อมาจากที่ใดและมันต้องการอันใด ซูเหลินเอ่ยถามอย่างเคลือบแคลง ซิ่งเฉินเต็มไปด้วยความขมขื่น โรคติดต่อนั้นถูกแพร่ เช่นที่ท่านผู้คุ้มครองสั่ง และมีเป้าหมายในการสร้างยาแก่นโลหิต เช่นเดียวกับยาหยกโลหิต ในเวลาเดียวกัน โรคติดต่อสามารถดึงดูดความสนใจของผู้ฝึกตนในขอบเขตก่อกำเนิดปราณได้ ในวันหนึ่ง ซิ่งเฉินได้ไล่ล่าอสูรระดับสุดยอดไปและพบกับค่ายกลมายาของลัทธิมารจันทราชาติ เขามีความชำนาญในเรื่องของค่ายกล ดังนั้นหลังจากใช้เวลาไปอย่างยาวนานเขาจึงได้ผ่านค่ายกลนั้นไปโดยช่องว่างของมัน ข้าตื่นเต้นและยินดีอย่างมากยามที่ข้าเข้าไปในถ้ำ แต่ทว่าข้าได้พบกับผู้คุ้มครองแห่งลัทธิมารจันทราชาติ ในตอนนั้นผู้คุ้มครองอ่อนแอนักเพราะเขาเพิ่งจะฟื้นตื่นและไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า ทว่ามันเจ้าเล่ห์ยิ่งนัก ได้ใช้สมบัติในการล่อลวงข้า เมื่อเอ่ยถึงยามนี้ซิ่งเฉินก็ถอนหายใจ เต็มไปด้วยความเสียใจ จ้าวเฟิงสามารถคาดเดาได้ว่าเรื่องราวที่เหลือเป็นเช่นไร ซิ่งเฉินได้ถูกพิษศพโดยบังเอิญและถูกข่มขู่โดยผู้คุ้มครองตำหนักรองศพโลหิต หลังจากนั้นหัวหน้าตระกูลซิ่งจึงเชื่อฟังคำสั่งของผู้คุ้มครองเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดและเพิ่มพลังฝึกตนของตัวเอง ในเวลาเพียงไม่กี่เดือนหัวหน้าตระกูลซิ่งก็ได้เข้าสู่นภาที่สามแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณและเขาต้องการที่จะเข้าร่วมลัทธิมารจันทราชาติ โรคติดต่อมาจากที่ใดแล้วมันต้องการอันใดกัน ซูหลุนเอ่ยถามอย่างเคลือบแคลง ซิ่งเฉินเต็มไปด้วยความขมขื่น โรคติดต่อนั้นถูกแพร่เช่นที่ท่านผู้คุ้มครองสั่งและมีเป้าหมายในการสร้างยาแก่นโลหิต เช่นเดียวกับยาหยกโลหิต ในเวลาเดียวกันโรคติดต่อสามารถดึงดูดความสนใจของผู้ฝึกตนในขอบเขตก่อกำเนิดปราณได้ และหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนยาหยกโลหิตจะถูกสร้างขึ้น จากนั้นอาการบาดเจ็บของท่านผู้คุ้มครองจะถูกฟื้นฟูไปเล็กน้อย และจะกลับไปมีพลังฝึกตนในนภาที่ห้าแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณ ในตอนนั้นเราจะออกจากถ้ำและหาคลังสมบัติอื่นของลัทธิมารจันทราชาติ เมื่อรู้ความจริง ทั้งสี่ก็เริ่มเหงื่อไหลโชก ภารกิจนี้เป็นเพียงเหยื่อล่อศิษย์ของสำนัก ภารกิจนี้นับว่าเป็นภารกิจระดับสี่ดาวเป็นอย่างน้อย เป็นบางสิ่งที่หยวนจื่อและกวานเฉินไม่ได้คาดคิดเอาไว้เช่นกัน จ้าวเฟิงวิเคราะห์บางส่วนของข้อมูลและรายงานนั้นได้ถูกปกปิดเอาไว้ ก่อนหน้าที่พวกเขาจะมาที่นี่ได้มีผู้ฝึกตนหลายคนในขอบเขตก่อกำเนิดปราณที่มาที่นี่ แต่พวกเขากลับหายไปอย่างลึกลับและกลายเป็นยาแก่นโลหิตไป อันตรายที่แท้จริงที่ข้องเกี่ยวนั้นเหนือกว่าที่จินตนาการ และมันสามารถถูกจัดให้เป็นภารกิจระดับสามดาวได้เป็นอย่างน้อย หยวนจื่อและกวานเฉินนั้น ปกปิดเรื่องนี้และใช้หวงอินร่วมกลุ่มกับซู่เหริน เสี่ยวซุน จ้าวเฟิงและหลินฟ่าน มันอาจจะจินตนาการได้เลยว่าหวงอิน ซู่เหรินและเสี่ยวซุนสามารถที่จะกดขี่จ้าวเฟิงได้ในภารกิจ หวงอินเชื่อฟังหยวนจื่อและเป้าหมายของเขาคือการจัดการจ้าวเฟิง หลินฟ่านนั้นโชคร้ายยิ่งนักและถูกส่งออกมาในภารกิจนี้เช่นกัน ไม่มีผู้ใดโง่เขลาที่นี่ และเมื่อรู้ว่าสิ่งใดเกิดขึ้น ความจริงก็จะเริ่มเปิดเผย สิ่งที่โชคดีก็คือจ้าวเฟิงได้ทำการพลิกโต๊ะและช่วยเหลือทุกคนเอาไว้ได้ หลินฟ่านกับเสี่ยวซุน พวกเจ้าสองคนกลับไปยังเทือกเขานภาจันทร์และบอกระดับสูงของสำนักเกี่ยวกับทุกสิ่ง ข้าจะอยู่ที่นี่กับศิษย์น้องเจ้าเพื่อคุ้มกันสถานที่นี้กับนักโทษเอาไว้ รองหัวหน้ากลุ่มสู้เหรินเอ่ย มันถูกตัดสินใจโดยเขากับจ้าวเฟิง หลังจากหวงอินตาย เด็กหนุ่มผมครามก็ได้กลายเป็นศูนย์กลางของกลุ่ม และทุกคนก็ได้มีความซาบซึ้งต่อเขา เพราะพลังของหลินฟ่านและเสี่ยวซุนนั้นด้อยกว่า พวกเขาจึงถูกส่งกลับไปยังสำนักจันทร์สลาย เมื่อจ้าวเฟิงและซู่เหรินแข็งแกร่งกว่า ทั้งสองจึงควบคุมตัวนักโทษและคุ้มกันคลังสมบัติเอาไว้ ในยามนี้จ้าวเฟิงและซู่เหรินได้สำรวจทุกซอกทุกมุมของถ้ำ พวกเขาพบทรัพยากรจำนวนมากรวมทั้งผลึกเริ่มต้น ผลึกเริ่มต้นระดับต่ำทั้งหมด ยี่สิบสาม ผลึก ทรัพยากร เก้าสิบแปด อัน ดาบชั้นมนุษย์ที่แตกหักอีกราวๆหนึ่งร้อย จ้าวเฟิงและซู่เหรินได้แบ่งแยกสิ่งของที่ยึดได้ไว้เป็นหมวดหมู่ ผลึกเริ่มต้นนั้นล้วนเป็นระดับต่ำ และทุกๆผลึกมีค่าเทียบเท่ากับผลึกเริ่มต้นจำลองร้อยผลึก ผลึกเริ่มต้นระดับต่ำ ยี่สิบสาม ผลึกหมายถึงผลึกเริ่มต้นจำลอง สองพันสามร้อย ผลึก เพียงแค่นั้นก็เหนือกว่ารางวัลที่สำนักจะมอบให้พวกเขา ทรัพยากรและอาวุธชั้นมนุษย์ที่เหลือล้วนล้ำค่าและนับรวมกันได้เป็นผลึกเริ่มต้นระดับต่ำหนึ่งร้อยผลึก ซึ่งเทียบเท่ากับผลึกเริ่มต้นจำลอง หนึ่งหมื่น ผลึก ศิษย์น้องเจ้าเรารวยแล้ว สู้เหรินยินดีเป็นอย่างมาก ของที่พวกเขายึดได้นั้นนับว่ามากมายอย่างมากสำหรับทั้งสี่ ทุกคนควรจะรู้ว่าศิษย์สายในธรรมดาจะได้รับผลึกเริ่มต้นจำลองเพียงสิบผลึก และตามกฎนั้นของที่ยึดได้จะถูกแบ่งกันในกลุ่ม แม้ว่าพวกเขาจะแบ่งกันอย่างเท่าเทียม จ้าวเฟิงก็ประมาณได้ว่าเขาจะได้รับผลึกเริ่มต้นระดับต่ำอย่างน้อยสามสิบผลึก พวกมันเต็มไปด้วยพลังงานบริสุทธิ์ซึ่งนับเป็นสิ่งที่ดีสำหรับการฝึกตน สำหรับของที่พวกเขายึดได้นี้ จ้าวเฟิงไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่นัก สิ่งเดียวที่เขารู้สึกว่าสร้างปัญหาก็คือดาบสีโลหิตที่แตกหักนั่นเอง ราคาของอาวุธชั้นจิตวิญญาณไม่อาจจะประเมินได้ และมันยังถูกให้ความสำคัญอย่างมากจากสำนัก ดาบสีโลหิตที่แตกหักไร้ประโยชน์ในมือเขา ในทางกลับกัน มันจะสร้างปัญหาให้เขาเพียงเท่านั้น เด็กหนุ่มกำลังคิดหาวิธีการที่จะได้รับประโยชน์จากดาบสีโลหิตที่แตกหักนี้ให้ได้มากที่สุด ไม่กี่วันต่อมา หลินฟานและเสี่ยวซุนก็ได้กลับไปยังสำนักพร้อมบอกทุกสิ่งเกี่ยวกับคลังสมบัติของลัทธิมารจันทราชาติ ข่าวนี้ได้สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วทั้งสำนัก ลัทธิมารจันทราชาติเป็นขั้วอำนาจใหญ่เมื่อหลายร้อยปีก่อน และทุกๆกองกำลังได้หวาดกลัวลัทธินี้ สำนักจันทร์สลายนั้นเป็นเพียงสำนักเล็กๆในทวีปนี้และเป็นเพียงมดปลวกเบื้องหน้าสำนักที่แท้จริง บัดนี้คลังสมบัติของลัทธิมารจันทราชาติได้ปรากฏขึ้นในชายขอบอาณาเขตของพวกเขา หลังจากได้ยินข่าว ผู้อาวุโสหลายคนก็ได้นำกลุ่มศิษย์ยอดฝีมือมุ่งตรงไปยังตระกูลซิ่ง จ้าวเฟิงและซู่เหรินได้เฝ้าถ้ำมารจันทราชาติเป็นเวลาสี่ห้าวันโดยไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น ในค่ำคืนสุดท้ายคนจากสำนักจันทร์สลายจึงได้มาถึง จากระยะไกลๆนั้นจ้าวเฟิงได้รับรู้ถึงพลังจิตที่น่าสะพรึงสามกลิ่นอายเข้ามาใกล้ คารวะผู้อาวุโส จ้าวเฟิงและซู่เหรินพลันค้อมคำนับในทันที เพราะทั้งสามล้วนอยู่ในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริง ผู้ที่อยู่ใจกลางนั้นเป็นชายชราที่ดูราวกับเทพเซียน เมื่อชั้นสายลมสีเขียวได้ล้อมรอบกายของเขาเอาไว้ และบัดนี้ค่อยๆจางหายไป ในบรรดาคนทั้งสามกลิ่นอายของคนผู้นี้แข็งแกร่งที่สุด เมื่อเห็นคนผู้นี้หัวใจของซู่เหรินก็กระตุก พระผู้อาวุโสหนึ่ง ผู้อาวุโสหนึ่งนั้นรั้งตำแหน่งที่สูงที่สุดของสำนัก และเขามีอำนาจเกือบจะเทียบเท่าจ้างสำนัก ด้านซ้ายของผู้อาวุโสหนึ่งเป็นบุรุษในชุดสีทอง คนผู้นี้ดูคุ้นเคยและจ้าวเฟิงก็นึกขึ้นได้ในไม่ช้าว่า เขาเป็นผู้อาวุโสเสวียที่ปรากฏตัวขึ้นในการทดสอบพรสวรรค์และอาจารย์ของซุนหยวนเฮา ด้านขวาของชายชราเป็นบุรุษหล่อเหลาในชุดขาว หลังจากเห็นผู้อาวุโสคนนี้ ดวงตาซ้ายของจ้าวเฟิงก็กระตุก ผู้อาวุโสที่อายุน้อยที่สุดของสำนักจันทร์สลาย ไห่หยุน เด็กหนุ่มผมครามสูดลมหายใจลึกและบังคับให้ตนเองเยือกเย็นลง เขาคาดเอาไว้ว่าเขาต้องพบกับไห่หยุนในบางวัน แต่ไม่คาดว่าจะรวดเร็วถึงเพียงนี้ ผู้อาวุโสหนึ่งผู้อาวุโสเสีย ไห่หยุน ผู้อาวุโสทั้งสามได้นำกลุ่มยอดฝีมือมา และมุ่งตรงไปยังถ้ำ ในกลุ่มนั้นจ้าวเฟิงได้เห็นร่างที่คุ้นเคยเช่นหยวนจือและกวานเฉิน อาจารย์ หยวนจือและกวานเฉินได้ไปหยุดยังด้านขวาและซ้ายของผู้เป็นอาจารย์ เหล่าศิษย์เริ่มค้นหาอย่างละเอียดไปทั่วพื้นที่ โดยที่พื้นที่ค้นหานั้นค่อยๆขยายวงกว้างขึ้น เป้าหมายของพวกเขาคือผู้คุ้มครองตำหนักรองศพโลหิต ซิงเฉินก็ได้ถูกควบคุมตัว และสอบสวนโดยผู้ฝึกตนในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงทั้งสาม เบื้องหน้าผู้ฝึกตนในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริง หัวหน้าตระกูลซิ่งย่อมไม่กล้าโกหกและเอ่ยความจริงออกไป จ้าวเฟิงซู่เหรินเสี่ยวซุนและหลินฟานต่างถูกซักถาม พวกเขาคือผู้ที่ค้นพบสถานที่แห่งนี้ ในบรรดาพวกเขาจ้าวเฟิงถูกถามมากที่สุด อย่างแรกเด็กหนุ่มผมคำนั้นเป็นผู้ที่สลายค่ายกล อย่างที่สองเขาคือผู้ที่เห็นศพโลหิตลายเงินหนีไป อย่างที่สามตลอดทั้งเหตุการณ์นั้นได้ถูกเห็นโดยเขาและเป็นเขาเพียงผู้เดียว นั่นหมายความว่าจ้าวเฟิงได้เห็นสิ่งที่ผู้อื่นเห็น และเห็นในสิ่งที่ผู้อื่นไม่เห็น โดยเฉพาะตอนสุดท้ายที่ทุกคนสิ้นสติ เหลือเพียงเด็กหนุ่มเผชิญหน้ากับศพโลหิตเพียงผู้เดียว คำอธิบายของเด็กหนุ่มนั้นก็คืออาการบาดเจ็บเก่าของศพโลหิตลายเงินได้กำเริบขึ้น และตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เจ้าเฟิง พลังฝึกตนของเจ้าต่ำที่สุดในกลุ่ม เหตุใดเจ้าจึงได้ทนอยู่เป็นคนสุดท้ายได้ เจ้าป้องกันพิษศพได้ยังไง เจ้าควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดได้ยังไง หยวนจือหัวเราะเสียงเย็นและปลดปล่อยกลิ่นอายของเขาออกมากดดัน เมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของผู้อาวุโสทั้งสามต่างส่องประกายวาบ ถูกแล้ว เจ้าเฟิงนั้นน่าสงสัย ภายใต้สายตาของทุกคนเด็กหนุ่มผมสีครามเยือกเย็นยิ่งนัก มันง่ายนะ แต่จบไปแล้วนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปฟังต่อกันนะคะ